ตุ้มโฮมทีมแรมโบ้
งานใหญ่
ใช่นะคะ วันนี้เนี่ยนะคุณแรมโบ้เนี่ยก็มาในฐานะแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติเห็นไหมโบกธงกันต้อนรับคึกคักเลยช่วงบ่าย 2ที่สวนทุเรียนปันธารีนะคะ อยู่ที่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี และทุกคนเนี่ยนะคะก็จะร่วมกันกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณตน แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ทีนี้นะคะก่อนที่พี่แรมโบ้โอ้โห ดูสิพันซะไม่เห็นเอวเลยนะคะ
โอ้
เนี่ยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ผ้าขาวม้าเนี่ยโอ้โห จะถึงเรานมอยู่แล้วพี่แรมโบ้นะคะก่อนที่จะขึ้นเวทีปราศรัยนี้ก็มีการแนะนำตัวว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตที่อุดรธานีนะคะ
ใช่
ก็มีทั้งหมด 7 ใน 9 เขต เดี๋ยวมีใครบ้างเลยให้ฟัง เขต 1 คุณประดิษฐ์เสถียรเขต เขต 2 และ 3 เนี่ยมีผู้เสนอตัวจำนวนมากก็เลยยังไม่ระบุนะคะ เขต 4 นายหนูพิษศรีดามาศเขต 5 นายสาครรอดขันเมือง เขต 6 นายประดิษฐ์ระบาเลิศ เขต 7 นายสว่างวรรณสุด เขต 8 นายนิธิประกอบสายและเขต 9 นายกิตคุณคนบุญนะคะ อันนี้ก็คือ 9 เขต ต่อด้วยว่าที่ผู้สมัครบางส่วนของพื้นที่ที่เลย สกลนคร กาฬสินธุ์นครพนม มหาสารคามนี่นะคะ แล้วก็ อยากฟังไหมว่าพี่แรมโบ้เนี่ยพูดเรื่องอะไร
ค่ะ
แน่นอนเขาดีใจนะคะที่ได้มาพบพี่น้องชาวอีสานแล้วบอกว่า เราเนี่ยนะคะ ต้องการนายกที่เป็นคนอีสานอย่างแท้จริง และพลเอกประยุทธ์นี่แหละเป็นคนอีสานอย่างแท้จริงเพราะท่านเกิดที่นครราชสีมาอ่ะไปฟังเต็มๆเลยค่ะ
ในอีสานนะครับ132 เขตเราขายนายกลุงตู่นะครับให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาสารงานต่อประเทศชาติต้องเดินต่อลุงตู่ต้องเป็นนายกต่อเพราะคนอีสานต้องเลือกนายกคนอีสานด้วยกันลุงตู่โคราชแม่คนชัยภูมิเราจะขายความเป็นนายกคนอีสานที่นะครับไม่มีประวัติเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับเราจะไม่มีนโยบายในการจะเป็นนายกแล้วจะเอาข้อที่หนีคดีโกงกลับบ้านนะครับนั่นคือแนวนโยบายของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะครับเราจะขายนายกคนอีสานแล้วเอานายกคนอีสานพัฒนาอีสานสร้างความเจริญให้กับอีสานเพราะนายกที่ชื่อลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีประวัติด่างพร้อยในเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันและการโกงกินใดๆทั้งสิ้นขายข้อที่ตัวนายกลุงตู่ก็คือเรื่องของการทำให้บ้านเมืองสงบสุขปรองดองขายเรื่องที่สามก็คือเรื่องผลงานที่พลเอกประยุทธ์ได้พัฒนาสร้างถนนหนทางสร้างความเจริญรถไฟรางคู่ทางคู่รถไฟความเร็วสูงนะครับสร้างนิคมอุตสาหกรรมนะครับเกิดขึ้นในอุดรธานีนะครับสร้างความเจริญเศรษฐกิจในภาคอีสาน NEEC นะครับแม้กระทั่งโครงการช่วยเหลือเรื่องเกษตรกรนะครับ
ไม่ ออก โอกาส ของลูกหลาน ศรัทธา ไม่ทิ้งเรา รวมใจสร้างชาติรวมใจสร้างชาติรวมใจสร้างชาติ สวัสดีครับ
และนี่คือหัวใจแห่งความรักปรบมือดังๆยาวๆ
จับมือกันประสานกลมเกลียวรวมเป็นหนึ่งเดียวรวมไทยสร้างชาติสีแดงสีขาวน้ำเงินภูมิใจเหลือเกินชาติศาสน์กษัตริย์
ที่หนึ่งในใจนี้เพื่อชาติจะปรีไป ที่หนึ่งในความรักจะมอบไว้ให้เธอคนเดียวไม่เคยจะหวั่นไหว ไม่เคยจะย่อท้อ เหนื่อยมาสักแค่ไหนแค่ฉันรู้ว่ามีเธอรอก็อุ่นใจ เหนื่อยมาสักแค่ไหนแค่ฉันรู้ว่ามีเธอรอคอยปลอบใจ